โอเคครับผมก็กล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมอ่ะอยู่กับ Granblue Fantasy เช่นเคยนะครับผมอ่ะอันเนี้ยได้เวลาที่จะไปสู้กับมังกรครับอาจจะสังเกตว่าเฮ้ยพี่ผมยาวคนนี้ใส่ชุดเกราะดูเท่ๆหน้าตาขรึมคือใครตัวละครใหม่นั่นเองนะครับผมนั่นคือเป็นธาตุน่าจะธาตุหินนะครับผมน่าจะธาตุดินนะอ่ะโอเคครับผมถ้าเพื่อเป็นการไม่รอคอยไปชมการต่อสู้ครั้งสุดท้ายกันได้เลยครับผมโอเคครับผมนี่ฮะความเดิมจากตอนที่แล้วนะครับผมนี่ฮะมาแล้วครับ ราชามังกรมืดครับผมอ๋อพี่ดาบเรานั่นเองครับผมมาในการไล่มังกรน่าจะเป็น boss fight ตัวสุดท้ายครับโอ้โหสู้กันกลางอากาศโอเคไม่ต้องสอนเล่นตัวใหม่กูขอ ulti ก่อนแล้วกันโอเคไม่โดนครับท่านผู้ชม
封印術が有効なうちは
ขอ
オルタはその陣から大きく離れられないでしょう。
ulti โดนแล้วกันนี่ฮะ ulti ไปแล้วครับโอ้โห
できる限り持たせますが、時間との戦いになります。
เอาละครับ อือ
全ての力を出し切り、
โอเคใช้ข้ามไม่ตายกันไปรัวๆครับจังหวะนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคโอเคฮะใช้ข้ามไม่ตายกันลืมๆครับผมมามาอือโอเคเอาแล้วครับผมจังหวะนี้เลือดลดกันกันรัวๆครับผมอือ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 โอเคครับถ้าไม่ตายประสานโอ้โหโอ้โหแผ่นดินสนั่นมาอือปึ๊บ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 เฮ้ยเดี๋ยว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 
勝ってください。バハムート・オル
อืมอืม
創生神をかたどった詩吟の竜。
เดี๋ยวเดี๋ยว
破壊と再生をもたらし、
อือหือท่านผู้ชม
生命の進化を促す大いなる存在。
ต้องมี cutscene แน่ จังหวะนี้อือหือโอ้ยต้องคอยหลบเดี๋ยว
神による破壊のサイクル。人が干渉するのは極めて愚かな行いかもしれません。
ถ้าโดนนี่คือหลับแน่ เฮ้ยอือหือ
それでも、それでも僕は、
อะไร
空の人々の可能性を信じたい。
มาอยู่ตรงไหนเอ อมามาเฮ้ยปึ๊บปึ๊บ
世界は進化し、より良いものになっているのだと。
เฮ้ยอือหือ อือเฮ้ยอะไรนี่เรายืนอยู่ในวงแหวนของไอ้หัวทองนะครับอือหือเฮ้ยอืมมาบวกอืมอืมตีตีต้องตีก่อนตีตีครับตีไปอืมอืมเฮ้ยมาครับตอนนี้คือโอ้โหต้องหลีมันก่อนครับอ่าพ้นแล้วครับอืมปึ้มปึ้มอืมเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเอ้ยอืมเฮ้ยไม่โดนอยู่ไหนเลือดเหลือห้าสิบเซนอ่ามึงได้เอาไปกินอืม
君はリリスの凶行の最大の被害者であり、
อือหือ
破壊神をじゅうごねんかんその身に封印していた
อยู่ไหนวะน่ะ ตัวผมคือจะเน้นโจมตีช้านิดนึงนะฮะ
真の勇士です。そんな君を、
โอเค เฮ้ยเฮ้ย
たった一人の人間をも救えないのであれば、
โอเคโอ้โหเพจะโดนลิขสิทธิ์ไหมครับเนี่ยตอนนี้
僕は僕を呪うでしょう。星の民である僕、思いと絆の尊さを、
เคโดดไปก่อน การต่อสู้สุดท้ายแล้วครับผมเฮ้ย
新たな世界のありようを教えてくれた空の民に報いたい。
โดดโดดเออ มามามึงหืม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 หอืม
進化の性質を持つ彼ら、より美しい未来を築くための橋渡しとなりたい。
เอานี่ไปกินครับนั่นแหละฆ่าไม่ตายไปฟัน
それが僕の望みです。星の民の不始末は
ฟัน
同じ星の民である僕にも責がある。
อืม บวกโอเคเอาละครับ
神の犠牲となった空の民たちを
ฆ่าไม่ตายรัวๆครับจังหวะนี้ อืม
見捨てはしない。
อือหือเอาละครับ ต้องโจมตีตรงกลางหัวใจนะครับโอเคเออ อือหือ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 โอเค เรียบร้อยฆ่าไม่ตายสถานครับ โอเค อืม เดี๋ยว เดี๋ยวต้องรอหลอดม่วงมันเต็มเลยเนี่ยตีครับตีตีนั่นแหละสวย อืมอืมอืมมาครับโอ้โหบวกอย่างมันตอนนี้อืมอืมโอเคเรียบร้อย
しかし
เกาะแตกใช่ไหมมึงเออ แย่แล้วนี่มันปล่อย Atomic Wave ไม่ใช่ Atomic Wave ไม่ใช่ก็อดซิลล่าเดี๋ยวเราต้องคอย เราต้องอยู่ในเกาะลูเรียแล้วครับ โอเค อยู่ในเกาะลูเรียครับ ตอนนี้คือลูเรีย ลูเรียเอาเกาะให้เรานะครับผมรอมึงพ่นอยู่มึงพ่นออกมาอื้อหือ แย่แล้วอื้อหือเออทนให้ได้โอเค นี่ฮะ ลูเรียเรียกมังกรมาเหมือนกันครับเออมันไปเข้าไป ลดเลือดเหลือสามสิบมาเฮ้ยอย่าบอกได้เล่นมังกร เอาละครับมังกรชนมังกรครับ เฮ้ย
これは
ปล่อยพี่ดาบออกมาครับแย่แล้ว อื้อ หือ มากูบอยันเลยมึงเข้ามามึงอันแน่
井戸君そのものを核にして君臨していたの。
แน่ มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนอืมอืมบวก
井戸君のこの姿は人の身に破壊神を宿したゆえの。
บวก บวกอืม
したがって存在圏の主従は
อืมอืมอืมโอเคเสย
未だ井戸君にある。であれば希望はあります。
เสย เรียบร้อยครับ
肉体が分離している今。
ตายห่าไปแล้ว เฮ้ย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  ไม่ตาย อีกยกนึงเหรอมึง อืม
オルタが存在圏を塗り替えようとしている。
เดี๋ยว เอานี่ไปกิน ถ้าไม่ตายมึงเอาละฟันฟัน
神様まで井戸を利用しようってんだよ。
แล้วก็ปึ๊บแล้วก็อืม โอเคมา มาอืม เดี๋ยว อือหืออือหือแม่งมีอีกยกนึงใช่ไหมเนี่ย โอ้โหมันครับตอนนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอืมอืมอืม บวกบวกโอเค เรียบร้อยจังหวะนี้เรียบร้อย เรียบร้อยอืม อืมอืมอืมโอ้ยโอ้โห เดี๋ยวท่านผู้ชม เดี๋ยวอืมอืมเออเดี๋ยวมันจัดการยากครับ มามาบวกเข้าไป บวกบวกเอานี่ไปกิน ฆ่าไม้ตายใหม่มึงอืมอืมอืมโดนอีกดอกนึงนั่นแหละสวยครับท่านผู้ชม หมดยัง โอ้โหแม่งมีต่อก๊อกสองอีกเฮ้ย เฮ้ยอืม แม่งตายยากตายเย็นชิบหายเลยอืมอืมล็อกไว้แล้วมึง อื อืมอืมเรียบร้อยเลือดหมดยัง โอ้โหแม่งฟื้นอีกท่านผู้ชม โอ้โห มึงจะตายไม่มึงจะตายแล้วฟื้นอย่างนี้ไม่ได้นะอืมอืมอืมฟันฟันสวยสวยลูกสวย อืม เดี๋ยว อยู่ไหนโอ้โหแม่งมีอีกไอ้เชี่ยนี่อืมอืม เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่ผิดตัวอืมอืมอืมมามามึงตายยากตายเย็นใช่ไหมตอนนี้อืม อืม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 มาบวกบวกทุกคนลุมนั่นแหละ หมดยัง ยังครับ โอ้ มาได้เดี๋ยวกูจัดให้เดี๋ยวกูจัดให้เลยมาครับ ตายยากตายเย็นจริงๆมึงนี่เป็นอมตะหรือยังไง โอ้โหเบ่งแล้วครับตอนนี้ เอา เอาแล้วครับกลับเข้าร่างมังกรแล้วกูไม่ให้กูไม่ให้มึงมึงมึงอืมบวกบวกบวก บวก บวกบวกบวก บวกมาอืมอืมกดท่าไปชาร์จไปเรื่อยครับ กดท่าชาร์จไปเรื่อยครับมาอืม เรียบเฮ้ย อือหืออือหือ โอ้โหมันจัดจังหวะนี้ มาโอเคมันกลับเข้าร่างมังกรแล้วท่านผู้ชม กลับเปล่าวะ โอ้โหแม่งเพิ่มพลัง ไอ้เชี่ยเฮ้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 ยมันต้องมีอะไรแน่ครับโอ้โหแม่งพ่นไวเฮ้ย
断ち切りつつある。
อือหือ โอ้โหแม่งทั้งลูกไฟทั้งอันนี้
もう少しです。
ต้องหลบมันเร็วเออเฮ้ยเฮ้ย โอเคไม่แดกกูหรอก อือหือ เฮ้ยเดี๋ยวอือหือ ยังอยู่ยังอยู่ โอ้โหดูเรียวกูตอนนี้เอ้ยอือหือมาอีกรอบใช่ไหมเออเจ็บหนักเลยมึงเจ็บหนักใช่ไหม
君とオルタのつながりは
เอาแล้วครับเออเออ
完全には断て
อ้าวพี่ดาบเราคลายร่างแล้วครับผม
人の姿を取り戻した今が
น่า
最後のチャンスです。
อือหือ เร็วอะเออ เอาละครับอือหือมาแล้ว อือหือเฮ้ยยา อือหือโอเคต้องทำลายตรงนี้มามาบวกไว้ฟันอืม โอเคข้าไม่ตายไปเลย นั่นโอ้โหข้าไม่ตายใช้ไม่ได้ผมครับ ต้องคอยจับตรงนี้ครับมาอืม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  มาอืมอืมโอเค มาครับเหลือต่อไปครับเหลือเสาตัวนี้โอเคโอ้รูเรียตอนนี้คือฮิวอย่างเดียวเลยตอนนี้เออเออ โอเคมังกรมึงหมดสิ้นเยื่อใยแล้วใช่ไหม เฮ้ยมังกรโดนดูดครับ เออ แย่แล้ว เฮ้ยมันจะคว้าตัวพี่ดาบเราไป เออ
守りたい。
ฉันจะไม่ให้แกควบคุมอีกต่อไปเออฟันอย่าบอกนะได้เล่นพี่ดาบเราอะ โอ้พี่ดาบเราอยู่ข้างเรามาจัดไปเลยมึง มึง
オルタが本来存在している空間のゲート。
มาวิ่งชาร์จแม่งเลยโอ้โหเชี่ยวิ่งหนี
核であり、より代となる肉体を喪失したオルタは、
วิ่งไม่ทันมัน มามึงโผล่มา
こちらの次元に定着し続けられない。
มึงโผล่มา เอ้ย
ここが最終局面です。
เอ้ย
こいつを倒し、
ถ้าโดนนี่คือมีอาจหลับได้นะผม
リリスとの反省にけりをつける。
อืม เดี๋ยวเพิ่มไว้ก่อนนั่นแหละเพิ่มไว้ มา
お前は気に食わないだろう。
อือหือ โอ้โหกราฟิกสวยอะเกมอลังการมากครับตอนนี้อือ
俺に与えた竜の力、せいぜい利用させてもらう。
เดี๋ยว เฮ้ย
こんな状況だというのに
โดดโดด
不思議と
เออ
焦りを感じないものね。
มามากูข้างละ มา บวกซะบวกบวกซะมามามาอืมซัดไปเลยโอ้โหเหลือเหลือสองเปอร์เซ็นต์อืม มา ถ้าไม่ตายเลยจังหวะนี้มาครับอืมอืม เฮ้ยแล้วก็สวนอีกรอบนึงท่านผู้ชมเอาแล้วครับไปถ้าไม่ตายประสานแน่จังหวะนี้อืมอืมโอเคมาครับ โอ้ โหพ่นไฟไปแล้วมาครับเออ โอ้โหอลังการสุดๆตอนนี้เรียบร้อยถ้าไม่ตายประสานครับ ปัตภีโลกันอือหือ เหลือเปอร์เซ็นต์เดียวครับไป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 โอเค ชนะครับผม อ่าจับมือแล้วครับ นี่ฮะโอ้มึงยังจะมีพลังปล่อยเหรออือหือซัดมาเฮ้ย ลูเลีย ไม่ ฮะ เฮ้ยพี่ดาบ โอ้โหพี่ดาบเรามาช่วยครับ ฮิโตะคุณ อือหือ
確かに。
ฉันจะไม่ยอม ให้มันมาทำร้ายพวกพ้องของฉันหรอกแกควบคุมฉันมานานแล้ว
思いってやつが。
ฉันจะไม่ยอมให้แกมาทำร้าย
わかるんだ。
คนที่ฉันรักได้
これは偽物じゃない。
เอาละครับ
間違いなく
อืมต่อไปนี้ฉันจะเลือกทางของฉันเอง
本物の俺自身だ。
จะไม่มีแกอยู่อีก เอออือหือ จังหวะนี้น่าจะเป็นฉากจบที่สวยงามครับผม
資源の竜、
หืม อืมโอเคฮะ
闇の炎の子。
เอาละครับลูเลียท่องมนต์แล้วครับ
汝の名は。
ฉันพร้อมแล้วเอาละครับอืม โอ้อาดาเมโตอือหืออย่าบอกนะเรียกมังกรออกมาใช่เลยครับ มังกรตั้งแต่ต้นเรื่องโดนมัดเออ โอ้ยมังกรเรากลายร่างเหรอ เป็นมังกร โอ้โหพ่นเอาแล้วครับผมมาบวกกันแล้วครับ อือหือจังหวะนี้ โอ้โหอยากจะเล่นอย่างโอ้โหเกมเกมสุดยอดมากครับลุยไปเลยอืม โอ้โหโอ้โหสู้ไม่ได้ครับผม ธรรมะย่อมชนะอาธรรมครับ เรียบร้อย หายไปในประตูมิติครับ โอ้โหดูเรียเล่นซะเหนื่อยเลย เออ
皆さん、やりました。オルタは核を失い、別次元の空間へと落ちていきました。
โอ้นี่ไงมังกรเรา มังกรตัวนี้เดี๋ยวเก่งเดี๋ยวไม่เก่งนะครับเนี่ย <laughs> มังกรเรา
なりましたね。
世話をかけた。
<laughs> それじゃあグランサイファーに戻ろうぜ。
อืม
まだだ。
แต่ว่าตอนนี้เราชนะเออแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย อะไรอีกเนี่ย โอ้โหแม่งแหกประตูออกมาท่านผู้ชมเฮ้ยเออ ตึกเอาแล้วครับสู้กันแล้วครับมาครับ เออ เอาแล้วครับเออ ต่างคนต่างคำรามกันครับ
俺に任せてくれ。
เฮ้ย เอาอีกรอบนึงเหรอวะ
おいおいおい、お前も行くのか？
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปครับ เข้าคัตซีนนะ เอาละครับกระโดดไปครับมาพี่ดาบกับตัวละครหลักเราไปแล้วครับสีม่วงกับสีฟ้าเฮ้ย อย่า เออฟันกากบาททั้งหัวเออ อือหือตายยากตายเย็นเฮ้ย โดนดูดเข้ามาท่านผู้ชม ไม่ใช่โดนดูด มังกรแม่งเอามือตะปบเข้ามาในประตูมิตินะฮะอื้อหือ เหน็บดาบครับอืม เฮ้ย เรียบร้อยครับ กลับยังไงล่ะทีเนี้ย
すまない。
เราไม่มีทางออกแล้วอืม ในหัวครับ ความจริงก็ไม่รู้แหละว่าจะไปทางไหนนะฮะตอนนี้
まったく無茶が過ぎますよ。
เฮ้ยมันเสียงโรลันนี่ว่ะ เฮ้พี่โรลันกูมาเฮ้ย โอเค จับ จับมือไว้ หืม พี่ดาบเราไม่ไปครับมึงอย่าลีลาไปเร็วเออเป็นเพื่อนกันแล้วอืม <laughs> พี่โรลัน ไปครับโอ้ชั่ว เฮ้ย ไม่นะโรลัน
ご心配なく。
ลาก่อนนะทุกคน
すぐに戻ります。
เฮ้ย ไม่พี่หัวทองเราโอ้โห เนี่ยมาแล้วโอ้ยสงสารพี่โรลันนะ โอ้ อื้อหือตื่นมาได้เจอหน้าทุกคนนะครับ
無事みたいです。
เย่ เขาฟื้นแล้ว
こんにゃろ
ใจโยเธอไม่เป็นไรนะ อืมมังกร
勝手に突っ走りやがって。
ฉันก็คิดว่าเธอเป็นอะไรไปแล้ว
戻ってこれなかったらどうするつもりだったんだよ。
จะบ้าจะบ้าชอบทำให้เป็นห่วงอยู่เรื่อยเลย
ベリアの兄ちゃんがいなかったら。
อืมฉันเสียเคยเสียเรือไปจะไม่เสียเธอไปอีก <chuckles> โหพี่ดาบ แต่พี่โรลันไม่อยู่แล้วนะครับผม โอ้โหภาพสวยเนื้อเรื่องดีนะเอาผมแทบจะแบบน้ำตาซึมนะเออ เฮ้ย นี่ฉันเองโรลันได้ยินหรือเปล่าเออนี่นายอยู่ที่ไหนเนี่ย
うーん、どこでしょう。とても遠く？
เฮ้ยไอ้เจ้าบ้าอย่าทำเป็นเล่น
バハムートを封じ込めた空間。
次元の狭間とでも言うべきかしら。でもこうして通信が届いているということは。
โอ้โห เนี่ยฮะโรลันเขาก็อยู่ในนั้นเลยนะครับแต่ก็ยังติดต่อทางวอได้นะครับ
いえ、
เฮ้
残された時間はわずかでしょう。
ฉันไม่อยู่ก็ฝากเรือด้วยนะ
じきにこの通信も途切れてしまうかと。内側からゲートに干渉できないとは誤算でした。
โอ้ยกูจะร้องไห้
ああ、落ち着いて。
เออฉันสัญญาต้องกลับไปแน่นอน
まあそう心配しないでください。僕は便利屋ですよ。自分のトラブルくらい何とかしてみせます。お任せあれ。
โอ้โห พี่หัวทองผู้เป็นพระเอกนะครับ ผู้เสียสละ
僕が戻るまでの間、フォルカのみんなのこと少し気にかけてもらえると嬉しいです。
เรียบร้อยครับติดต่อไม่ได้แล้วครับผม
こんな大変なことになってしまって、
ตอนนี้ภารกิจก็สำเร็จแล้ว เพราะฉะนั้นฉันฝากโลกนี้ไว้ด้วยนะ เรียบร้อยแล้วครับอ๋อ โอ้ยตาย
ベリアの兄ちゃん。
ไอ้เจ้าบ้าเอ้ย
フォルカってこの空域で最初にたどり着いてローランさんと出会った町ですよね。
พูดถึงโรลันนะผู้เสียสละ
償わなければ。
お？
母上の分も俺が。
まあ、そう気負うもんじゃねえぞ。
そうだ。君の力がなければどうなっていたか。
เอาครับ ทั้งเศร้าทั้งดีใจนะครับตอนนี้
イドさんがみんなを助けてくれました。
โตซังเธอจะไปไหนอะ
イドさんはずっと
โตซังนะ ยังมีพวกเราอยู่ตรงนี้นะ
世界が良くなると思って戦っていたのを私は知ってます。
อืม
うん。だから
เขาช่วยมึงมาแล้วมึงยังจะหนีไปไหนอีกนะ
償うとかじゃなくって、
รู้สึกผิดนะ เพราะว่าทำทำไม่ดีกับพวก พวกผมไว้เยอะนะพวก
大変なことはありましたけど、
พวกเรานี่แหละ <chuckles> อืม
空の世界はより良くなったと思いますよ。
ยังไงก็เป็นเพื่อนของลูเรียนะ อืม ซึ้งเพราะคำว่าเพื่อนครับ เพราะว่าเกิดมาก็ทำลายหมู่บ้านของตัวเองนะครับผม <chuckles> พี่ดาบเรา
行ってみましょう、
นะ
フォルカへ。
ถ้าได้ยินแล้วก็เดินเข้ามาซะ
だな。うん。
<chuckles> อืม
ああ。
ต้องจับมือแล้วล่ะ จับมืออีกรอบนะครับ
とにかく謝らせてくれ。
อ่าพวกนาย
特にお前たちには。
เออเอ้ย
辛気くせえな。
พูดมากอะไรวะ
気にしてねえって言っただろ。
เออ จับจับไปเถอะน่า <chuckles>
少なくともここの連中はな。
อืม ลูเรียจับกันครับ เรียบร้อย
あ。
เชื่อสามสัมพันธ์เรียบร้อยครับ
よし、
เอาละชัยโย การผจญภัยเราอยู่ข้างหน้า ไปกันเลย โอ้
ゼーガグランデ空域はエイムステッド群島。
ได้เลย <chuckles>
フォルカに向かって全速前進だ。
อืม โอเคครับ อื้อฮือ โอ้โฮ ท้องฟ้าสวยงามมากครับ นี่สิครับผม ฟ้าหลังฝนย่อมสวยเสมอนะครับผม
あなたも私を助けてくれました。
ฉันไม่เคยคิดเลยว่าท้องฟ้าเนี่ยมันจะสวยมากขนาดนี้
ありがとう。
ขอบคุณนะ อืม
ローランさんにもちゃんとお礼言わなくっちゃ。
โรลันเอง ก็คงรู้สึกเหมือนฉันนะตอนนี้แน่นอนเลย อ่าตัวละครหลักเรายิ้ม เฮ้ครับผม เฮ้ยถึงจะเศร้าแต่ก็ยังมีความ
新たな空、ゼーガグランデ空域。
ความสุขนะครับผม ก็ต้องมีการเสียสละกันบ้างนะครับผม
そこで私たちはいくつもの絆に出会った。追いかけ続けた家族という願い。時とともに空へ抱いた温かな希望。そして失って手繰り寄せてもう一度つないだ私とルリアの大切な絆。この空の物語はまだ終わらない。
ไปแล้วครับ เอาไว้เจอกันตำนานบทใหม่
あの人はきっと私たちを待ってくれているから。私たちの旅もまだまだ終われない。空の果て、約束の地、イスタルシアを目指して。
โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมกับ Granblue Fantasy Relink นะครับผมก็ คือเกมเนี้ยดีมากดีเกินนะครับผมเนื้อเรื่องดีจัดนะตั้งแต่ดำเนินเนื้อเรื่องมาแต่ต้นยันจบคือแบบว่าทำเอาผมแบบว่าแบบเอออินอะอินกับในโลกแฟนตาซีอะเออคือแบบเฮ้ยไม่มีแบบว่าแบบ คือไม่มีนิยายอะไรที่เป็นแฟนตาซีที่แบบว่าเออได้กินใจอะไรขนาดนี้มาก่อนนะครับผม เอาจริงๆคือแบบผมพอผมได้เล่นแล้วแบบว่าเออรู้สึกว่าเฮ้ย รู้สึกชอบแล้วก็รู้สึกอ่าอินกับตัวละครแล้วก็อินกับเนื้อเรื่องมากครับคืออยู่ดีๆคือ Roland น่ะเริ่มต้นมาคือเขาไม่เก่งนะคือไม่ใช่เขาไม่เก่งคือเขาไม่แสดงพลังว่าเขาเป็นคนธรรมดาเป็นผู้ขับเรือเป็นผู้นักผจญภัยปกติแต่พอมาตอนจบเขากลายกลับเป็นว่าเป็นเป็นเทพเอองค์หนึ่งเลยนะครับผมโอ้โฮคือแบบ เนี่ยครับเกมนี้คือผมผมให้เป็นอันดับต้นๆในใจผมนะอืมซึ่งคือแบบว่าสวยภาพสวยแล้วก็เนื้อเรื่องดีมากนะครับผม อะโอเคครับผมใครที่ก็ใครที่ชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมโอเคครับใครที่รอเกมอื่นก็อัปเรื่อยๆนะครับผมก็อย่าลืมติดตามชมใครที่คอมเมนต์หรือว่าให้เป็นกำลังใจก็ขอบคุณมากๆด้วยนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย